คือคือปัญหาฝุ่นละอองในในในพื้นที่ภาคใต้ของเราเลยเนี่ยนะฮะเอ่อถ้าเป็นเป็นช่วงเวลาที่เป็นปกติในฤดูทั่วๆไปนะฮะอันนี้ก็จะไม่ไม่ได้มีผลอะไรมากนักส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นฝุ่นละอองที่เกิดจากฝีมือมนุษย์เช่นจากเครื่องยนต์สันดาปภายในพวกเครื่องยนต์ดีเซลจากรถยนต์ที่เราขับกันนะหรือในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับทั้งการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆพวกน้ำมันพวก
อืม อืม ค่ะ
ไม้ชีวมวลพวกไม้ฟืนไม้ยางอะไรพวกนี้มันก็ก่อให้เกิดมลพิษทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าค่าค่าฝุ่นละอองในอากาศในในภาคใต้เราเนี่ยก็จะจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นักเฉลี่ยในช่วงปกติก็สิบกว่ายี่สิบกว่าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็อยู่ต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรนะครับ
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ
ทีนี้ในในในช่วงช่วงบางฤดูเนี่ยที่จะมีปัญหาเยอะหน่อยนะครับก็คือช่วงช่วงประมาณปลายปีเนี่ยนะฮะเราจะมีปัญหาอยู่สอง สองสามจุดนะครับจุดแรกก็คือในในในพื้นที่ภาคใต้ของเราเองที่มันมีการส่วนใหญ่ก็เป็นการเผาไหม้ในที่โล่งนะครับเช่นบริเวณป่าพรุ
อืม ค่ะ
ป่าพรุเช่นป่าพรุควนเคร็งนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นแหล่งแหล่งใหญ่ของเราก็พบว่าจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเดือนเนี่ยกรกฎาสิงหากันยานะครับเพราะว่าน้ำในพรุเนี่ยแห้งลงมาตั้งแต่ช่วงหน้าแล้งนะครับแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมีการจุดไฟมันก็จะเกิดการเผาไหม้แล้วก็ส่งให้เกิดฝุ่นละอองกระจายในพื้นที่นะครับหรือป่าพรุอื่นๆนะครับแต่ว่าในในภาคใต้เราเนี่ยจากส่วนนี้เนี่ยมันกระจายในวงที่ไม่กว้างมากนักก็จะกระทบในจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงไม่กี่จังหวัดเช่นนครศรีธรรมราชหรือสงขลาตอนบน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ในช่วงระยะเวลาก็อาจจะไม่นานนักนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นฝุ่นข้ามแดนมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราทางทางตอนล่างก็คือ หลักๆก็คือประเทศอินโดนีเซียโดยเฉพาะเกาะสุมาตราที่เรา พูดกันอยู่ทุกทุกปีเลยนะ
อาค่ะ
อันนี้ก็ก็ก็จะเป็นเป็นช่วงใกล้ๆที่จะถึงเนี่ยนะฮะในบางปีที่ที่แล้งจัดๆเนี่ยนะฮะก็จะมีไฟเยอะแล้วก็จะข้ามแดนมาที่เราได้ง่ายถ้าอากาศ อำนวยลมพัดมาแล้วก็มีสภาพภูมิอากาศที่ที่ไม่มีฝนนะครับก็จะ
อืม
มาถึงเราได้ได้ง่ายเลยใช้เวลาวันสองวันก็มาถึงละ
ค่ะ